วันนี้ผู้หญิงที่ชวนมาคุยด้วยครับผ่านมาหลายอาชีพพี่บิวตี้กว่าจะเจออาชีพตามฝันของตัวเองได้คนนี้น่าจะเป็นคนที่ฝ่าฟันมรสุมชีวิตมาหลากหลายด้านเจ้าแม่สวนมะม่วง
ยี่สิบไร่ค่ะ เป็นสาวโรงงานเกือบสิบปี ทำเสริมสวยมาอีกสิบเจ็ดปี ขายข้าวแกง เปิดร้าน car care ร้านอาหาร คือทำทุกอย่างอะ ทำจนเราป่วย คำที่หมอบอกว่าเราเป็นผู้ป่วยพร้อมตาย น้ำตาตกใน ลูกเรายังเล็ก เราก็ยังมีหนี้ หนี้จากความขยันของเรานี่แหละ ที่เราลงทุนต่างๆ เฮ้ย เราตายไม่ได้สิ
คนทำขายตรงมาชวนตั้งแต่นานาเราต่อต้านตลอด
เยอะ ใช่
มันต้องทลายกำแพงขนาดไหน
ตัวเราเองเริ่มเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายจากสุขภาพ หลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนเราอ่ะ ฉันก็กินอาหารครบอยู่แล้ว ฉันก็กินยาหมอที่โรงพยาบาล อาหารเสริมมันจะช่วยได้เหรอ ตัวเราเองอ่ะกินแล้วเราเริ่มเปลี่ยน เราพูดไม่เป็นหรอก แต่เรากินแล้วเราดีขึ้น before after มันแตกต่างมาก
อืมคือเริ่มต้นสัมผัสด้วยตัวเองกับผลิตภัณฑ์ที่ดีก่อนถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ มันสวยงามตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนาะของผลิตภัณฑ์
อืม
แทบเรียกว่าทิ้งอาชีพเดิมเลยเนี่ยค่ะ ตัดสินใจแรกเลย ปิดร้านเสริมสวยที่เปิดมา สิบเจ็ด ปีอะ
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลย ณ ตอนนั้นน่ะ ถามตัวเองก่อนว่าธุรกิจแบบเนี้ยคิดว่าเราทำได้ไหมใช่
คุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะถ้าคุณยังไม่มั่นใจตัวเองอ่ะแรง
ใช่
support หรือพลังมันก็ไม่มี
คนอื่นทำได้อะ เราก็ต้องทำได้สิ หลายอย่างที่เราทำมามันยากกว่านี้อีก แล้วเราจะเริ่มยังไง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าขอตั้งใจทำ ทุกอย่างอะมันเกิดจากความตั้งใจทั้งหมด เก่งอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จ
แล้วมันต้องมีอะไร
บริษัทไหนล่ะที่เข้ากับเรา ทั้งนโยบายบริษัท ทั้งการสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจเครือข่าย ทุกบริษัทดีหมด ที่ดีๆอ่ะมีเยอะแยะมากมาย เราอ่ะถูกจริตกับบริษัทไหน ผลิตภัณฑ์ไหนที่มันตอบโจทย์กับเรา โค้ชบิวตี้เองเลือกบริษัทแอมวิชเนี่ย เราอ่ะมั่นใจว่าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี เรามาอยู่ในสถานที่ที่คือแบบดินดี อากาศดี น้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ยแล้วทำไมเราจะไม่เติบโต
อ่า
เราคนจริง เราทำจริง เราได้จริงค่ะในธุรกิจนี้ ไม่มีหลอกลวงนะคะ แล้วยิ่งแอมวิชนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่าทำถึงทุกเรื่องค่ะ
วันนี้คนที่มานั่งคุยด้วยครับเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วคือถ้าบอกนะคนนี้น่าจะเป็นคนที่ฝ่าฟันมรสุมชีวิตมาหลากหลายด้านทั้งในแง่ของอาชีพทั้งในแง่ของรายได้ปัญหาและที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพวันนี้เธอมานั่งคุยให้ฟังครับน่าจะเป็นการแชร์ไอเดียดีๆแล้วก็รวมถึงจะบอกเล่าด้วยว่าผ่านมาได้เนี่ยเธอจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมากนะครับสมชื่อจริงๆพี่บิวตี้นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับพี่บิวตี้นี่คืออันนี้อันนี้แอบบอกนอกรอบนะว่าบิวตี้สมชื่อและก่อนหน้านั้นภาพของฉันก็ไม่บิวตี้แบบนี้
ไม่ ไม่ ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
ให้ดูภาพเออก็ยังตกใจดูไม่น่าจะใช่เลย
อ่า ทั้งแก่นะคะ ทั้งป่วย ทั้งดำค่ะ ไม่น่ารอด
เดี๋ยวได้ใช้คำว่าไม่น่ารอดเลยเหรอ
ไม่น่ารอด คือดำหาที่ขาวไม่ได้เลย
แต่ว่าก่อนที่จะมางดงามแบบนี้ได้มีภาพลักษณ์ที่ดีได้ ก็ฝ่าฟันมาหลากหลายเรื่อง แต่เห็นบอกว่าจริงๆก็คือในแง่ของอาชีพก็ทำมาหลากหลายมากเหมือนกัน
ทำสวนมะม่วงค่ะอยู่ ยี่สิบ ไร่ค่ะที่ปทุมธานีทำมาเยอะมากค่ะตั้งแต่ที่เราจบมาเนาะก็มาเป็นสาวโรงงานพอสาวโรงงานปุ๊บเนี่ยสิบปีเราก็มีความรู้สึกว่าเราเติบโตมาระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าจะให้เรารวยเนี่ยในธุรกิจหรือว่าในงานสาขาเนี้ยมันน่าจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเรียนเสริมสวยดีกว่าก็เรียนนะคะก็มาเปิดร้านเสริมสวยก็เปิดครบวงจรค่ะอยู่ในหมู่บ้านตัวเองก็ใช้เวลาเปิดร้านจนมีลูกค้าประจำเนี่ยก็สิบกว่าปีเหมือนกันค่ะระหว่างนั้นน่ะที่เปิดร้านเสริมสวยเราก็ทำสวนไปด้วยนะคะปลูกผักส่งตลาดไทยก็มีโอกาสดีๆอะค่ะที่คนมาเสนอเราว่าอ่ามีพื้นที่เขาให้เช่านะอยากทำสวนไหมนะคะเราก็เฮ้ยเป็นรายได้เสริมอีกทางนึงใกล้ตลาดด้วยนะคะความคิดเราตอนนั้นค่ะ
อือหือ อืม อือหือ
ก็แบ่งเวลานะคะบริหารจัดการก็คือใช้ลูกน้องนี่แหละค่ะทำตัวเราเองก็ลงทำด้วยลงทุนด้วยแบบนี้ค่ะ
เบ็ดเสร็จก็น่าจะต้องมีสัก สามสิบ ปีที่เริ่มต้นจากเป็นแค่ลูกจ้างเขาเป็นสาวโรงงานรายได้ไม่เยอะขยับมาเป็นเจ้าของธุรกิจทำเสริมสวย
อืม
เปิดร้านอาหาร
อา อา
ทำหลากหลายด้านมาเป็นเจ้าของเป็นเกษตรกร น่าจะเป็นเรียกว่าเจ้าแม่สวนมะม่วงขนาดเนี้ย
ถือว่าหลากหลายด้านค่ะทำทั้งประมงทั้งเกษตรอะไรคือเราทำรวมกันหมดแปรรูปสินค้าเกษตรด้วยค่ะถือว่าถ้าในสายเกษตรเราก็คิดว่าเราเราลุยสุดแหละเราทำสุดแหละ
โอ้ เอ้าฟังดูก็น่าจะไปได้สวยก็น่าจะเป็นแบบไม่มีปัญหาเรื่องของเงินการจับจ่ายใช้สอยชีวิตก็น่าจะดี
อา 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 หลายๆคนเห็นไหมคะเราจะมองแบบนี้ว่าเจ้าของกิจการนะคะภาพข้างนอกมันอาจจะสวยหรูแต่เบื้องหลังอะค่ะมันคือความรับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นการลงทุนนะคะมันคือลงทุนซ้ำแล้วซ้ำอีกยิ่งเกษตรกรนะคะบอกได้เลยว่าหลายๆคนอะถ้าสายป่านไม่ยาวนะคะมันคืออาศัยฟ้าอาศัยฝนทั้งโรคทั้งแมลงทั้งราคาทั้งพ่อค้าคนกลางปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะมันทำให้หลายๆคนนะคะที่บอกว่าทำเกษตรกรอะมันไม่ได้รวยหรอกแต่เราทำคือส่วนหนึ่งเรามีความรักเป็นพื้นฐานเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อือหือ
แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆของเราคือพอเราทำงานเยอะๆทำงานหลายอย่างพร้อมๆกันเราป่วยมันทำให้เรากลับมามองว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่เราจะได้ไปถึงปลายทางที่เราคาดหวังไว้ไหมว่าห้าสิบปีเราจะใช้ชีวิต slow life นะที่เราอายุห้าสิบปีแล้วเราเหมือนจะเกษียณตัวเองแบบนี้ค่ะได้ไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยความคิดเราคือเป็นแบบนั้นแต่พอเราป่วยปุ๊บทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด
ปัญหาสุขภาพมันรุนแรงมากเหรอ
ก็หมอบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่หลับสนิทหลับลึกไหลตายไปได้เลยค่ะก็เป็นผู้ป่วยพร้อมตายค่ะ
มันมีอาการหรือมันยังไงอย่างไรอ่ะ
มันเกิดจากภาวะที่เราอ่ะหัวใจเต้นผิดปกตินะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อืม
แล้วก็ตัวความดันอ่ะมันต่ำประกอบกับตัวเราเองมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วแล้วเราอยู่กับสารพิษสารเคมีอะค่ะมันคือการใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆใช้ชีวิตใช้ร่างกายเขาหนักมากกว่า
ที่เขาบอกว่าจริงๆก็เหมือนใช้ชีวิตผ่อนส่งเนาะ
ใช่ๆแล้วก็ พอเราป่วยนี่แหละ เราก็รักษาตัวเองคือทุกทางนะคะ ที่ไหนเขาบอกว่าดีเราไปหมดคำว่ายื้อลมหายใจก็ได้นะคะ ยื้อให้แบบทุกอย่างอะในความรู้สึกตอนนั้นว่าทำยังไงก็ได้ ให้ลูกเราโตก่อน ให้ลูกเรารับผิดชอบตัวเองได้ ให้หนี้สินที่เราใครความขยันของเรานี่แหละให้มันหมดก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณวันนั้นมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเราก็ได้ที่เราเห็นคุณค่าของหลาย ๆ อย่างเพิ่มมากขึ้นโดยที่รู้สึกว่าเวลาน่ะเรารู้วันเกิดเราอะแต่เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะยังมีอยู่จริงไหม
อืม อือหือ
ทุกครั้งที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราจะแบบเอ้ยขอบคุณนะ ที่วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่
อืม
กับคำพูดคำนั้นนะคะมันยังก้องอยู่ในหูว่าเออเรามีโอกาส
จากจุดเปลี่ยนตรงนั้นเราก็เลยเปลี่ยนชีวิตตัวเองเหรอหรือยังไง
คำว่าเปลี่ยนเนี่ยเราเริ่มมาทำเกษตรแบบอินทรีย์เราเริ่มมาทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ
อืม พยายามจะห่างสารเคมีนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนแต่ว่าที่มันหนักๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งคือเรามาทำเห็ดฟางจากที่มันทรงๆเนี่ยร่างกายเราเริ่มทรุดเลยค่ะ
เพราะว่าคราวนี้มันอยู่อยู่ในอากาศเนาะแล้วเออถ้าเออ
โอ้โหเชื้อราความร้อน
เอายังไงอะแล้วแล้วมันก็ยังดูไม่เปลี่ยนอะแล้วเรามามาเปลี่ยนด้วยยังไง
มันอ่า ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรามากกว่าค่ะที่มีพี่ที่รู้จักแล้วก็สนิทคนหนึ่งที่แม่เขาเองก็สุขภาพไม่ดีก็เลยบอกเราน้องเนี่ยแม่พี่อ่ะทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะแล้วดีขึ้นน้องสนใจไหมที่แบบจะดูแลตัวเองเราก็เออลองก็ได้ไหนๆเราก็ลองมาสุดทางแล้วค่ะแต่ถามว่าณตอนนั้นอ่ะเรามาลองกับตัวเองถ้าจะถามว่าเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนาะเขาไม่พูดเลยเขารู้ว่าเราแอนตี้อ่าเขาจะไม่พูดเลยแต่เขาใช้ผลิตภัณฑ์หรือ product นี่แหละนำเราทีนี้เรากินนะคะมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มแตกต่างนะคะคนเริ่มถามมันก็ทำให้เราอะเริ่มมีรายได้จากการแนะนำคนอื่นแล้วบอกต่อโดยที่เราไม่รู้แผน
พี่บิวตี้น่าจะเป็นน้อยคนมากนะที่คุยด้วยและอยู่ในสายของธุรกิจขายตรงอะโดยส่วนมากอะคนที่ก้าวเข้ามาเป็นนักธุรกิจหรือก้าวเข้ามาในสายของธุรกิจขายตรงอะส่วนมากเขาจะมองถึงเรื่องของรายได้เรื่องของการทำอาชีพเป็นหลักซะส่วนมากอันนี้น่าจะเป็นส่วนน้อยที่เริ่มต้นมาจากมีผลลัพธ์ที่ดีกับตัวเราจากตัวผลิตภัณฑ์ก่อน
ใช่ค่ะจากลูกค้าที่เขาเห็นเราอะค่ะเหมือนที่บอกว่า before after มันแตกต่างมากมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแต่คนที่ทำให้เราก้าวเข้ามาในธุรกิจแบบจริงๆแบบเปลี่ยนแบบแทบเรียกว่าทิ้งอาชีพเดิมเลยเนี่ยค่ะก็คือครูโค้ชพี่น้ำมนต์เนาะพอเรามีรายได้อะหลักแสนเขาอยากเจอนะคะที่บอกว่าแต่ก่อนไม่ได้ชื่อบิวตี้ชื่อบิวตี้เนี่ยก็โค้ชพี่น้ำมนต์ตั้งให้แต่ก่อนชื่อบัวคำอะคำไปเรื่อยเลยนะคะ
อืม อืม เห็นบอกว่าจริงๆตอนแรกอะตอนที่ยังไม่ได้คิดจะทำเป็นนักธุรกิจอะพอเราเริ่มเจอของดีผลิตภัณฑ์ที่ดีเราก็ไม่บอกต่อด้วยพอเขาถามเราก็ไม่แนะนำเขาด้วยเราก็ไม่คิดจะสร้างรายได้ด้วย
อืม ก็คือแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ายี้เราเดี๋ยวว่าเราขายของคือพอคนถามถี่ๆขึ้นมากกว่าค่ะก็คือบอกว่าพี่สนใจเหรอเอาพี่ไปคุยกับคนนั้นเลยอะไรประมาณแบบเนี้ย
อ่า
อ่าตอนนั้นที่คิดนะคะว่า วันนี้เราเป็นสะพานบุญบอกคนอื่นต่อดีกว่า ถ้าเราเจออะไรที่มันดีเนาะแต่มันจะดีแบบเขาเหมือนที่เราดีไหมอันนี้เราก็ไม่รู้ ทีเนี้ยพอเรามีรายได้นี่แหละนะคะ เราก็เลยได้เจอกับโค้ชพี่น้ำมนต์ที่มาขายอาชีพเราว่าน้องอ่ะมาในธุรกิจเนี้ยหนูบอกเราไม่ได้มาเราเป็นคนป่วย เราสุขภาพไม่ดี
อืม
แต่น้องมีศักยภาพมากเลยนะ
อืม
น้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับธุรกิจ แต่น้องสามารถมีรายได้หลักแสนเนี่ยถ้าพี่จะบอกว่าในธุรกิจเนี้ยพี่อ่ะมีรายได้เนี่ยต่อเดือนนะหกแสนเนี่ยแล้วพี่ก็ว่าน้องอ่ะทำได้ ธุรกิจเนี้ยน้องไม่ต้องลงทุนแล้วนะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจบไปละกับการลงทุน
อืม
สุขภาพน้องก็ดีแล้ว แต่ถ้าพี่จะเปลี่ยนมุมว่าวันนี้น้องมามองว่ามันเป็นอีกหนึ่งอาชีพ เสริมกับสิ่งที่น้องทำอยู่ก็ได้นะคะณตอนนั้นในใจตอนนั้นน่ะเหมือนที่บอกว่าเราก็หาตลอดเวลาว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรที่เราไม่ได้ทำงานหนักคำถามเราโดยการที่เราทำธุรกิจมาตลอดแล้วเราต้องจ้างไหมเขาบอกไม่ต้องจ้างอุ๊ยในใจเราอะถ้าแบบนี้เรารวยถ้าไม่ได้จ้างเพราะที่ผ่านมาที่เราบอกเราทำหลายธุรกิจเนี่ย
อ่า
เราต้องมีค่าใช้จ่ายเราต้องจ้างทั้งนั้นเลย
จ้างทั้งนั้นเลย ทั้งจ้างและลงทุนก่อนทั้งนั้น
อ่าใช่ค่ะทีนี้ก็เลยแบบหนูต้องเริ่มยังไงก็เริ่มจากการไปเรียนรู้ก่อนค่ะ
อือหือ
พอไปเรียนรู้อ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีโรงเรียนสอนเนาะเรารอดเพราะเราไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้มาก่อนคิดแค่นั้นเลยค่ะณตอนนั้นอ่ะ
อืม มันต้องทลายกำแพงขนาดไหนเพราะว่ารู้มาว่าจริงๆแล้วเอาเข้าจริงถึงแม้ว่าไม่ได้อยากอยู่ในแวดวงก็พอได้ยินทำร้านทำผมมามีคนทำขายตรงมาชวนตั้งต่างนานาเราต่อต้านตลอด
เยอะ ถามว่ามันมันทลายกำแพงจากตรงไหนล่ะคะมันเริ่มต้นจากสิ่งที่เราอ่ะเป็นผลลัพธ์มากกว่าเราเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์แล้วรายได้อ่ะมันได้จริงๆพอรายได้มันได้จริงๆปุ๊บเนี่ยเรามองเห็นว่ามันเกิดประโยชน์กับตัวเรานะมันเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วย
อืม
ซึ่งเหมือนที่บอกอะค่ะเราพูดแค่ไม่กี่คำอะแต่ผลลัพธ์ที่เราได้อะมันเสียงดังกว่าสิ่งที่เราพูดมากกว่า
อ่า
อ่า คนก็เลยตัดสินใจแบบทำกับเราหรือที่จะกินกับเราอ่ะมันง่ายนะคะใน
และแง่คิดของพี่บิวตี้บอกแบบนี้ด้วยว่าที่ฉันเดินตรงเข้าไปหาคนเขาอะฉันไม่ได้จะไปขายของนะ
ใช่ไม่ได้ไปขายยิ่งถ้าชวนคนทำธุรกิจนะคะจะบอกเลยว่าเราจะมองเลยว่าคนนี้มีคุณสมบัติอะไรแล้วเราอ่ะมีคุณสมบัติอะไรที่จะช่วยให้เขาเติบโตเขาจะมองเห็นในธุรกิจเครือข่ายเหมือนที่เรามองเห็นไหมใช่
คุณจะทำอะไรก็ตามอ่ะถ้าคุณยังไม่มั่นใจตัวเองอ่ะมันก็เหมือนแรง
ใช่
support หรือพลังมันก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เออ
ทีเนี้ยพอมันถามว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้อะเราก็ต้องทำได้สิหลายอย่างที่เราทำมามันยากกว่านี้อีกบางทีเราเริ่มต้นด้วยตัวเราคนเดียวเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะเริ่มยังไงก็คือการตัดสินใจแรกเลยปิดร้านเสริมสวยที่เปิดมาสิบเจ็ดปีอะ
ปิดเลยเหรอ
ปิดเลยค่ะแล้วก็บอกกับตัวเองว่าขอตั้งใจทำธุรกิจเนี้ยสองปีถ้าไม่มีผลลัพธ์ก็เหมือนเป็นการพักร่างกายตัวเองตอนเข้ามาในธุรกิจ หนึ่งถึงสอง ปีแรกอ่ะก็ยังเป็นป้านะคะเฉมๆไม่มีมาดไม่มีทรงไม่มีอะไรนักธุรกิจเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือโค้ชพี่น้ำมนต์มามาเปลี่ยนเราทั้งหมด
นี่ที่นั่งคุยมานะเอาเข้าจริงหลายๆคนน่าจะสงสัยคล้ายๆกันกับผมนะดูไม่มีคุณบัวคำคนนั้นเลยอ่ะเพราะว่าณปัจจุบันแบบจะมาบอกว่า พูดไม่เก่งเหรอ ขายของไม่เป็นเหรอ ฉันไม่เอานะ ฉันต่อต้านอ่ะ ฟังดูแล้วแบบมันเหมือนไม่ใช่ปัจจุบันเลยอะ
ทุกอย่างอ่ะมันเกิดจากความตั้งใจทั้งหมด
อืม
มันมันไม่ใช่แค่เรามาเล่นๆอ่ะเราตั้งใจจริงๆอ่ะเราอยากมีรายได้จริงๆกับธุรกิจเนี้ยเพราะหนึ่งเลยคำดูถูกคำปฏิเสธหรือแม้กระทั่งแบบคนรอบข้างเราเขาไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วนอกจากเชื่อตัวเองแล้วมันต้องพิสูจน์ตัวเองกับคนรอบข้างด้วยมากกว่า
หลายๆคนที่นั่งมองมาว่าฉันก็พูดไม่เก่ง ฉันก็ขายไม่เป็น ฉันอายจะไปขายของเขา ฉันกลัวเสียเพื่อนอย่างเงี้ย
อืม
เราจะบอกเขาไงอ่ะ
เอาจริงๆแล้วคนที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายบางทีไม่ใช่คนใกล้ตัวค่ะมันเป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเหมือนเราเนี่ยคือบางทีเพื่อนมาขายอะแต่ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้คนตัดสินใจอะจากสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันคุ้มค่านะกับสิ่งที่เขาจะต้องจ่ายไปหรือเสียไปถ้าเป็นแบบนั้นเราจะไม่ทำแบบนั้นถ้าเราจะเป็นนักขายเราก็จะไม่ขายแบบนั้นดีกว่านะคะ
อ่า อืม
เราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจซื้อด้วยตัวเขาเอง
อืม
เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองไม่ใช่ว่าเราไปยัดเยียด
ซึ่งจริงพี่บิวตี้เริ่มต้นที่ Amwish ที่แรกเลยไหม
มีอีกที่หนึ่งค่ะนะคะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะคะซึ่งเราอะทำนะคะก็คือตัดสินใจนี่แหละ
อือหือ แล้วเป็นยังไงมายังไงอะที่เดิมดีอยู่แล้วอะ
อ่า
แล้วทำไมถึงมาเป็นหนึ่งในครอบครัวกับตอนที่เรานั่งอยู่เนี้ย
อ่า
Amwish Unitech เนี่ย
ค่ะแล้วถ้าวันนี้มีอะไรที่ดีกว่าคุณเอิร์ธเลือกไหมคะ
อ่ะแน่นอน
อ่าเห็นไหมคะคือโค้ชพี่น้ำมนต์ไม่ได้ชวนนะคะหลายๆคนบอกเรามาตามผู้นำคือวันนี้คำว่าเราก็เป็นผู้นำคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อือหือ
เรามีวุฒิภาวะเรามีการตัดสินใจซึ่งโค้ชพี่น้ำมนต์ก็บอกอ่ะโค้ชตัดสินใจแล้วนะวันนี้ถ้ามันมีอะไรที่ดีกว่าจะเลือกไหมนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะเราอ่ะมาดูทุกอย่างนะคะมาดูแผนรายได้มาดู
อืม
product นะคะมาดูเครื่องไม้เครื่องมืออ่ะการที่เราเป็นผู้นำหรือเรามีทีมเนี่ยเราไม่ได้ดูเพื่อตัวเองค่ะเราดูว่าตัวเราเองเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำเรานึกย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายมีเราคนเดียวที่เราตัดสินใจสำเร็จคนเดียวเรายังสร้างทีมได้แต่วันนี้พอเราเริ่มมีทีมทีมเราเนี่ยไม่รู้จะคิดเหมือนเราหรือไม่คิดเหมือนเราเราให้ตัดสินใจเหมือนกันเลยค่ะว่าถ้ามีอะไรที่ดีกว่าตัดสินใจไหมนะคะ
อืม อืม
มันก็เลยเป็นการที่ผู้นำทุกคนนะคะมาดูทั้ง product มาดูทั้งแผนรายได้มาดูทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทุกคนตัดสินใจแล้วพูดไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็คือมากันยกทีมค่ะอย่างตัวโค้ชบิวตี้เองเลือกบริษัทแอมวิชเนี่ยเรามองเห็นว่านี่แหละนะคะเรามั่นใจว่าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีอ่าเรามาอยู่ในสถานที่ที่คือแบบดินดีอากาศดีน้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ย
อืม อ่า
แล้วทำไมเราจะไม่เติบโตอ่าเนี่ยค่ะ
อ่าดูสิเปรียบเทียบยังไปเรื่องของเกษตรกรเลยเนาะ <laughs> ยังเป็นเจ้าแม่สวนมะม่วงอยู่ขออนุญาตถามเป็นเคล็ดลับแล้วกันเผื่อจะเอาไปใช้จริงๆในแวดวงการทำงานอื่นๆได้การที่จะมาเป็นหัวหน้าคนมันต้องมีอะไรบ้างอะแล้วพอดูฟังดูว่าแบบดูน่าจะชวนคนง่ายเกณฑ์คนเข้าประชุมง่ายบริหารทีมง่ายเคล็ดลับเราคืออะไรอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืมธุรกิจเครือข่ายมันไม่มีเจ้านายลูกน้องมันเป็นธุรกิจอิสระเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนถ้าเราอยากมาเป็นหัวหน้าไม่ได้ค่ะในธุรกิจแบบนี้ถ้าเอาตรงๆถ้าอยากให้ประสบความสำเร็จอันนี้ในมุมมองส่วนตัวมันคือพี่สอนน้องดีกว่าคือการส่งต่อส่งต่อสิ่งที่เราได้รับส่งต่อความรู้ส่งต่อประสบการณ์
แอบกระซิบนะ ไม่งั้นทำอาชีพนี้มันดูเหนื่อยมากนะ มาเป็นพี่ของน้อง ฉันก็จะต้องดูแลเธอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ย มีคนเข้ามาถามไหมว่าแบบพี่พี่ก็ประสบความสำเร็จ แต่มันดูน่าจะเหนื่อยมากนะ ฉันจะมีเวลาเหรอ มันต้องออกจากบ้านทุกวันไหม มันต้องเห็นบอกว่าต้องเดินทางอะไรเงี้ย
อืม ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม มันเหนื่อยทุกธุรกิจ มันมีปัญหาทุกธุรกิจแต่
ทุกอาชีพอะเนาะ
ทุกอาชีพ ใช่ แต่ผลลัพธ์ของมันล่ะ
อืม
อ่า ผลลัพธ์มันได้เท่ากับที่เราเหนื่อยไหม เก่งอย่างเดียวก็ไม่สำเร็จ
แล้วมันต้องมีอะไร
เราต้องฉลาดมากกว่า ฉลาดเรื่องงาน ฉลาดเรื่องคนอย่างเงี้ย รู้งาน รู้คน รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย
ต้องเป็นคนรอบรู้ ต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ไหม
อืม เป็นประมาณนี้มากกว่า เออ ถ้าธุรกิจเนี้ยต้องมองก่อนเราต้องการอะไร ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยว ธุรกิจนี้เหมาะกับเรานะ อันเนี้ยในส่วนตัวคือเราเปลี่ยนที่กินที่นอนที่เที่ยวอ่า
ได้เที่ยวไปโดยปริยายเนาะ
ทำงานกินเที่ยวที่เดียวกันเลย อ่า
อ่า
เห็นไหม ได้ใช้ชีวิตแล้ว ไอ้สิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตเนี่ย มันอยู่ในธุรกิจเครือข่ายนี่แหละที่ฉันตามหาเนี่ย
อืม อ่า
ฉันทำงานด้วย ฉันได้เงินด้วย ฉันได้เที่ยวด้วย ฉันได้กินด้วยเนี่ย
เหมือนเที่ยวฟรีเนาะ
เหมือนเที่ยวฟรี อ่า ความสุขแล้วนะ
อ่า
แต่ถ้าฉันไม่ชอบแบบนี้ อ่า มันก็ไม่ใช่คุณแล้วนะ หนึ่ง
อืม
คือมันใช่ตัวเราไหมมากกว่าค่ะ ซึ่งโค้ชบิวตี้มองว่าธุรกิจเครือข่ายมันคุ้มค่ากับที่เราจะเหนื่อย
อันนี้แอบถาม แล้วเวลาไปเจอกับคนใหม่ๆ ที่เราอยากจะไปเอาของดีหรือเรื่องดีๆไปแนะนำอ่ะ มันมีคนมาถามไหม เพราะที่ผ่านมามันก็มี มันมีทั้งกระแสสังคม เอาเข้าจริงไม่ใช่จากที่ผ่านมาหรอก อดีตการคนก็มีภาพลบ แม้กระทั่งตัวพี่บิวตี้ยังเป็นเลย เคยเจอมา
ใช่ใช่
เราบอกเขายังไง
บางคนบอกของจริงไหมนะคะอ่า
อืม
motivate หรือเปล่า หรืออะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าถามว่ามันจริงไหมต้องอยู่ที่ว่ามุมมองของเขาแต่นึกถึงตัวเองนะคะ
อืม
เราจะเอาตัวเองว่าณวันนั้นน่ะที่เราก็ไม่เปิดใจอ่ะ
อืม
มันเพราะอะไร ถ้าบางคนบอกอุ้ยทำแล้วไม่ได้จริงหรอกไม่สำเร็จ พี่เคยทำมาแล้ว เราก็จะยิ้มเลยค่ะ แล้วถามว่าพี่คะที่พี่ทำอ่ะพี่ทำแบบไหน
อืม
พี่เล่าให้หนูฟังได้ไหม หนูอยากรู้ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะสำหรับหนูจริงๆแล้วพอเราให้เขาเล่าอะค่ะ
อ่า
เขาไม่ได้ทำอะเขาแค่สมัคร เขายังไม่ได้รู้แบบธุรกิจหรือแม้กระทั่ง product หรือแผนรายได้อะไรเลย พอเราไปคุยจริงๆนะคะ อยู่ดีๆมาปุ๊บ พี่จะเอาแสนเลย พี่จะเอาล้านเลย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ วันนี้พี่จะทำแบบไหน พี่จะทำเสริมหรือพี่จะทำเป็นอาชีพ
อ่า
อ่า หรือพี่มองว่าพี่อยากแค่ดูแลตัวเอง เราก็จะได้อธิบายให้ถูกค่ะ
แต่ตะกี้ชอบความตะกี้เลยเนาะ หลายๆคนที่ไปอ่ะไม่ได้ไป motivate นะ ไป motivate
ค่ะ ใช่
<laughs> เออ ก็จริง
<chuckles>
ถ้ามันโม้เกินความจำเป็นเราก็ต้องเริ่มมีเอ๊ะหลายๆอย่างว่าแบบเออ
อืม ใช่
มันจริงหรือเปล่า อันนี้ อันนี้แอบถามเป็นความรู้ได้ไหม
อืม
ทั้งในแง่ของคนที่คิดจะมาทำแค่แบบดูแลตัวเอง กับคิดในการเติบโตอะ รายได้มันมาจากตรงไหนกับ กับ เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจขายตรง
รายได้มันมาจากตรงไหน ก็เหมือน อ่ะ ถามว่าทั่วไปอ่ะ เราไปซื้อของ เห็นไหมคะ มันก็มีกำไรอยู่แล้ว มันก็มีส่วนต่างอยู่แล้ว
อืม
ส่วนต่างตรงนั้นนะคะ ที่มันตอบแทนกลับมา หรือวันนี้หลายๆคนบอกเราไปซื้ออ่ะ เรายังไม่ได้ส่วนลด แต่วันนี้ดีไหม ถ้าตัวเขาเองดูแลตัวเองแล้วเขาได้ส่วนลด
อ่าอา
จะดีไหม อ่ ถ้าเขากินแล้วเขาได้กินถูกด้วย จากการที่เขาดีอ่ะเขามีคนที่เขารักไหม
อือฮึ อืม
ทุกคนมีคนที่รักหมดอะค่ะ
อือฮึ
การที่เราจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเนี่ย เราจะไม่มีความอายอะไม่มีความกลัว เพราะเราบอกคือสิ่งดี แต่เขาจะรับไม่รับก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
เหมือนเราเอา เอาข้อที่ดีสิ่งที่ดีไปเสนอเขา
ค่ะ
ถ้าคุณไม่สนใจโอกาสนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่เพราะว่าคือเรานำเสนอในในมุมของเขาเหมือนที่บอกว่า คือถ้าเราไม่เปิดใจนะคะ ก็ถือว่าเราได้เจอกันพูดคุยกันมากกว่า
ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นโค้ชแล้วเนาะ
ค่ะ
สอนคนอื่นได้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นพี่ที่น้องๆมาปรึกษาปัญหาเรื่องอะไรที่เขามาปรึกษาบ่อย
อา ค่ะ ค่ะ มันก็จะเป็นปัญหาเรื่อง อ่า พอเราหาคนมาได้แล้วเนี่ย เราต้องรักษาเขาแบบไหน เราต้องพัฒนาเขาแบบไหน
อืม
เราต้องทำงานกับคนยังไงมากกว่าค่ะ เพราะธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเติบโตได้กับคน ทีเนี้ยคนมันเข้ามาแบบหลายรูปแบบค่ะ ร้อยพ่อพันแม่
อืม อืม
อ่า ต่างนิสัย ต่างจิตใจ ต่างความรู้เนาะ วุฒิภาวะอายุต่างๆ ช่วงวัยอะค่ะ ก็เหมือนที่เราบอกว่าวันนี้เราจะพยายามบอกทุกคนว่าทุกคนสำคัญ
อือฮึ
อ่า ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยค่ะสำคัญหมด แต่เราไม่สำคัญ
หือ
งงไหมคะ อันเนี้ยถ้าน้องๆที่สนิทหรือทำไอ้นี่ด้วยกัน เราจะบอกเลยว่าจากการที่เราดูอ่ะหลายๆคนนะคะ ทุกคนแหละชอบให้คนเห็นความสำคัญของเรา
อืมอืม
ถ้าคนไม่เห็นความสำคัญของเรา เราก็จะรู้สึกน้อยน้อยใจเสียใจผิดหวังหรืออะไรต่างๆมันเกิดได้ แต่วันนี้ถ้าเราเองจะมาเป็นผู้นำหรือเราจะทำทีมเนี่ย
อือฮึ
คนที่เข้ามาในทีมเราทุกคนสำคัญหมด
อือฮึ
แต่เราไม่สำคัญ เพราะวันหนึ่งที่เราอยากสำคัญเมื่อไหร่อ่ะ อารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นมันจะมาทั้งหมดเลย
อา
แล้วมันจะทำให้เราเป็นคนไม่น่ารัก
อา ลดอัตราตัวเองเสีย
ใช่
มีอีโก้ลดลง แล้วคราวนี้เราก็จะพร้อม
ค่ะ
support ทุกคน
ใช่
ซึ่งถ้าทุกคนเติบโตไปได้ เราก็จะสามารถจริงๆเราก็พัฒนาไปด้วยกันนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
อือฮึ
เพราะธุรกิจเนี้ยมันคือการช่วยให้คนใหม่อ่ะสำเร็จ แล้วเราซึ่งเป็นคนเก่ามันก็สำเร็จ มันคือมันสำเร็จไปด้วยกัน มันวินวินนะคะ
มีคำถามไหมว่าแบบว่าพี่หนูพยายามแล้วไปชวนมาแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยมันไม่เห็นมีใครเห็นนั่นน่ะท้อไปหมดเลยต้องบอกเขาไงอะ
เราต้องถามก่อนว่าตัวเขาเองอ่ะที่ไปชวนคนแล้วคนไม่เอาคนไม่ทำเขาชวนแบบไหน ต้องมาจุดเริ่มต้นที่เขาชวนก่อนค่ะ เพราะว่าอย่างบางคนเหมือนที่บอกลองสมัครเฉยๆอ่ะชวนเพื่อนก็ชวนแบบอ้อมๆแอมๆอ่ะชวนแบบไม่เต็มปากเต็มคำอ่ะเขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้เป็นเราอ่ะถ้าเกี่ยวกับสุขภาพอ่ะถ้าตอบเราไม่ได้เราก็ไม่กล้ากินนะ
อ๋อ อ่าจริง
จะทำอาชีพอ่ะตัวเราเองยังไม่มั่นใจเลยว่าอาชีพนี้จะทำให้ตัวเองมีรายได้เท่าไหร่แล้วไปชวนคนอื่นมาทำเพื่อที่จะเป็นอาชีพแล้วเปลี่ยนชีวิตเขาก็ไม่กล้า
อืม แล้วเขามีปรึกษาเรื่องอื่นบ้างไหมอย่างเช่นเงินบ้างครอบครัวบ้างปัญหาชีวิตอะไรเงี้ย
การยืมเงินยืมของเป็นหลุมใหญ่เลย
ผมว่าทุกธุรกิจนะเอาเข้าจริง
อ่า เสียเพื่อนเนาะ
<laughs> อา
เสียสายสัมพันธ์เสียอะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยายามจะบอกว่าวันนี้ถ้าเราจะเป็นผู้นำหนึ่งเลยค่ะ การรักษาเครดิต การรักษาคำพูด
อืม
สำคัญที่สุด ส่วนมากที่เราเจอก็คือปัญหาส่วนตัวมากกว่า เพราะวันนี้ถ้าเขาอยากสำเร็จจริงๆนะคะ ในธุรกิจเนี้ยอันดับแรกละเขาต้องเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเขาเขาตัดสินใจแค่ไหนกับธุรกิจเนี้ยเขาเคลียร์ตัวเองเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยปัญหาที่ตามมาหรือสิ่งที่เขาต้องเคลียร์ต่อไปคือครอบครัวเขามีเป้าหมายเนี่ยเขาตัดสินใจสำเร็จแล้วนะเขาจะสำเร็จกับธุรกิจเนี้ยทีเนี้ยเขาถึงจะมาเคลียร์ทีมได้
อือฮึ
ส่วนมากเราจะมาเจอปัญหาช่วงที่สองที่ว่าเคลียร์ครอบครัวนี่แหละช่วงที่มาใหม่ๆยังอาจจะยังไม่มีผลลัพธ์ผลลัพธ์อาจจะยังไม่มากอย่างเงี้ยอ่ะไปทำไมอ่ะประชุมอีกแล้วเรียนอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะกลายเป็นสิ่งที่มันบั่นทอนอยู่ที่บ้านเขา
อ่าใช่ใช่ค่ะ
โดยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดี ถ้าทางบ้านไม่เข้าใจ
อ่า ใช่
ไม่ support
ใช่
ไปทำไมเนี่ย ออกจากบ้านไปทุกวันไม่เห็นได้อะไรกลับมาเลย
อา
อะไรเงี้ยเหรออ๋อ
อานั่นแหละค่ะมันเป็นบททดสอบหรือว่าตัวเขาเองอ่ะจริงจังมากแค่ไหน
ในฐานะที่เป็นคนมีประสบการณ์ตรงเนอะ แล้วก็เลยทำ เอ็ม แอล เอ็ม กับหลายๆที่มา ถ้าเป็นแง่คิดสำหรับคนนั่งดู โอ้ คนชวนเยอะแยะมากมาย เขาควรจะต้องเลือกจากอะไรอะ
มันต้องดูก่อนว่าบริษัทเหมือนที่บอกทุกบริษัทดีหมดแหละแต่แผนเนี่ยมันตอบโจทย์กับเราไหมบางบริษัทมันเหมาะกับคนที่ชอบขายสินค้าซื้อมาขายไปได้กำไรโอ้ได้เงินเยอะเลยบางบริษัทแผนเขาเอื้อกับคนที่ทำทีม
อืม อืม
อ่ากับคนที่ทำธุรกิจมันดูว่าอันไหนมันตรงจริตกับเรามากกว่านะคะ
อืม ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่หลังจากโควิดอ่ะ เขาบอกคนเรามันควรจะมีหลากหลายอาชีพ ทำหลายด้าน มีรายได้มาจากหลายช่องทาง แล้วจริงๆมันควรต้องยังไง
ถ้าวันนี้คุณบริหารจัดการได้อะคุณทำไปเลยแต่อย่างเหมือนที่บอกทุกวันนี้สวนมะม่วงก็ยังอยู่นะคะ
อืม
มันเป็นสิ่งที่เรารักเนาะที่เราเก็บไว้
และก็ยังสร้างรายได้ได้นะ
อ่าสร้างรายได้ได้นะแต่ก็น้ำตาตกในนะปีนี้อ่าเห็นไหมคะผลผลิตแบบคือล้นตลาดเลยผลผลิตแบบแม่ค้าไม่รับเลยอย่าเข้ามาตอนนี้ให้มาเอาที่สวนก็ไม่เอาปกติคือวิ่งชนสวนเลยแบบนี้ค่ะ
<laughs> อ่า อืม อืม อืม
มันไม่มีแต่พอเราทำธุรกิจเครือข่ายเหมือนที่บอกเราประสบความสำเร็จรายได้เรามันแซงรายได้หลักรายได้ประจำถึงวันนั้นเราจะเลือกเองค่ะเรายังจะทำสองอาชีพสามอาชีพอยู่ไหม
อืม
หรือเราตัดสินใจที่แบบจะพุ่งเป้าไปตรงนี้เลยคำว่ามันไม่มีเพดานรายได้อะมันคือเรื่องจริงอ่ามันอยู่ที่เหมือนที่บอกเราเต็มที่กับมันแค่ไหน
อา อือฮึ
เราใส่ใจมันแค่ไหนเราเข้าใจมันแค่ไหนมากกว่าค่ะ
อีกหนึ่งคำถามครับ เห็นบอกว่าจริงๆ คือในแง่ของความสำเร็จนี่คือทำถึงขั้นแบบไม่ใช่แค่ได้เงินได้รายได้ต่อเดือน ได้รถเป็นคันๆเลยเหรอ ยังไงครับ ฟังดูแล้วหลายๆคนตาวาวเลยนะเนี่ย
โอ้ตาวาวเลยใช่ไหมคะก็จากรายได้นะคะบางคนถามบอกเป็นรถโค้ชบิวตี้ไหมไม่ใช่ค่ะอ่า
อืม
ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่นะคะเป็นรถของทีมงานทุกคนค่ะเพราะว่ารถคันนี้เราตั้งใจนะคะซื้อมาเพื่อที่จะทำงานอ่า
อืม
ซื้อมาเพื่อที่จะ support ทีมงานค่ะ
อือหือ
นะคะแต่เป็นรายได้ที่เราได้จากแอมวิชค่ะ
รถเป็นคันนั่งได้ขับได้
ค่ะ นั่งได้ขับได้ค่ะ
ไม่ใช่หลอกไม่ใช่เอายืมคนอื่นมาถ่าย
อ่า สำหรับบางบริษัทก็เช่ามาถ่ายรูปก็มีเนาะอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวหรือว่าออกมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะแต่รถของ Beauty เป็นของจริงค่ะเป็นเรานะคะที่ซื้อแต่วันนี้ความดีความชอบก็ต้องยกให้กับผู้นำของเรานะคะทีมงานของเราทั้งหมดค่ะที่ทำให้รถคันนี้เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็เป็นผลลัพธ์จริงๆที่เราได้รับค่ะเหมือนที่บอกค่ะว่าเครื่องไม้เครื่องมือหลังบ้านนะคะ มี production มีทีม support เต็มที่มันรู้สึกว่าเราทำงานง่าย พอเราทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็มันเป็นการลงทุนที่ไม่ได้สูง มันมีอะไรที่ support เรารู้สึกว่าวันนี้หลายๆคนถ้ามองหาอาชีพอยู่มองหารายได้อยู่ คุณเข้ามาเรียนรู้เหอะ คุณเข้ามาศึกษาเหอะ จริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายนี่แหละ ที่มันลงทุนน้อยแล้วผลมันตอบแทนเนี่ยมันคุ้มค่ากับที่เราจะเหนื่อยนะคะ คือผลลัพธ์มันอะบางคนบอกชอบเหรอธุรกิจเครือข่าย เราไม่ได้ชอบหรอก สิ่งที่เราชอบอะเราชอบผลลัพธ์ของมัน
อ่า
อ่าซึ่งโค้ชบิวตี้บอกว่าผลลัพธ์ของธุรกิจเครือข่ายนี่แหละ ที่มันทำให้ใครหลายๆคนอาจจะแบบอุ้ยฉันจะไปทำธุรกิจอะไรฉันสิ้นหวังแล้วลงทุนอะไรไปก็แบบเจ๊งไม่เป็นท่าเลย วันนี้ลองมาศึกษาดูนะคะ มาเรียนรู้ดูอาจจะหลงรักเหมือนโค้ชบิวตี้ก็ได้นะคะว่า
อ่า
เออมันที่ผ่านมาฉันทำอะไรอยู่เนี่ยเหมือนไปงมเข็มในมหาสมุทรธุรกิจนั่นก็ใช่ธุรกิจนี้ก็ดีมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนเราอะเอาหลายๆอย่างคำไปเรื่อยแต่พอมันมีการทำธุรกิจที่มีรูปแบบนะคะมีระบบการส่งต่อมันเป็นเหมือนสำเร็จรูปอะเราทำตัวเราให้พร้อมขาดอะไรอยู่มาเติมนี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่ได้เหมือนที่บอกว่าจริงไหมนะคะวันนี้ถ้าเราทำจริงเราคนจริงเราทำจริงเราได้จริงค่ะในธุรกิจนี้ไม่มีหลอกลวงนะคะแล้วยิ่งแอมวิชนะคะวันนี้บอกได้เลยว่าทำถึงทุกเรื่องค่ะ
อืมเห็นไหมบัวคำยังกลายเป็นบิวตี้ได้เลย
บิวตี้นะคะ
บัวผันบัวเผื่อนบัวลอย
<laughs> อ่า
แล้วแต่ถ้าตั้งใจวันหนึ่งคุณก็จะล้ำหน้าโค้ชบิวตี้ได้อีกอันนี้อยากถามอันนี้ในมุมมองของความคิดอะรถที่ได้ทำไมถึงอยากแบ่งปันให้กับทีมอะ
อ่า เรามีความรู้สึกว่ารถคันนี้เราได้มาจากผู้นำของเราเราได้มาจากทีมของเราค่ะ
อือหือ
รายได้เราได้มาจากทุกคนค่ะ
อืม
มันคือรถของทุกคนน่ะ
นอกจาก Amwish ที่ช่วย support เรา
ใช่
และลูกทีมเราแล้ว
ค่ะ
เราก็จะยิ่งช่วย support เขาไปอืม
ใช่ใช่ค่ะพอเราได้แล้วปุ๊บเนี่ยน้องๆหลายๆคนที่เขายังไม่มีรถหรือรถเขาเก่าแล้วเนี่ยมันเป็นการไปจุดประกายฝันของเขาให้มันสว่างขึ้น
อ่า
จากที่มันอาจจะแค่แบบมืดๆเห็นนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้มันมันคือมันสว่างขึ้นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันทำได้นะอ่าโค้ชเราทำได้เนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็นของเขาแล้ววันนั้นมันไม่ได้ไกลด้วยตอนนี้เรียนรู้ก่อนปีหน้าเป็นของหนูแน่นอนอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากปิดท้ายไหมครับเพราะจริงๆที่ผ่านมามันมีทั้งข่าวไม่ดีกับ เอ็ม แอล เอ็ม กับธุรกิจขายตรงมันเกิดขึ้นเยอะมาก
ก็เหมือนที่บอกค่ะว่าวันนี้ในธุรกิจที่เราเลือกเราตรวจสอบดีหรือยังนะคะเรามั่นใจวันนี้ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะถูกต้องตามกฎหมายไหมนะคะบางคนเนี่ยอุ๊ยฉันไม่สนใจอะไรเลยบางทีลงไปจนแบบหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ยความโลภเราหรือเปล่าเราต้องอยู่กับความเป็นจริงค่ะแล้ววันนี้ธุรกิจเครือข่ายนะคะที่ดีๆอ่ะมีเยอะแยะมากมายค่ะเราเลือกได้เลยว่าเราอ่ะถูกจริตกับบริษัทไหน
อืมอืมอืม อืม
อ่าผลิตภัณฑ์ไหนที่มันตอบโจทย์กับเรานะคะ product ไหนที่มันส่งเสริมเราแต่วันนี้ตัวโค้ชบิวตี้เองเลือกแอมวิชนะคะเพราะเหมือนที่บอกว่าหนึ่งเลย product เนี่ยเหมาะกับเราที่สุดและณปัจจุบันนะคะทุกอย่างที่เราลงงานเองทำงานเองแล้วก็ผลลัพธ์กับการใช้กับตัวเรากับครอบครัวของเราเองนะคะทุกอย่างได้มานะคะจากแผนรายได้ที่มันตอบโจทย์กับการที่เราไม่ได้มีคนเยอะหรอกบางคนบอกต้องมีคนเยอะๆไหมถึงจะสำเร็จในธุรกิจเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีคนเยอะค่ะแต่เราต้องเจอคนจริง
อืม อา
อ่าคนจริงเหมือนเรานี่แหละคนทำจริงเหมือนเราเนี่ยค่ะ
อือฮึ
คือแผนมันตอบโจทย์และหลังบ้าน support นะคะส่งเสริมสนับสนุนดีอีกเนี่ยมันจะทำให้ที่เราบอกว่าอีกห้าปีนะฉันจะสำเร็จอีกสิบปีนะฉันจะสำเร็จบอกได้เลยค่ะที่นี่ทะยานนะคะแล้วที่สำคัญก็เหมือนที่บอกวิสัยทัศน์ของบริษัทนั้นๆสอดคล้องกับการเติบโตของเราไหมอย่างตัวโค้ชบิวตี้เองเลือกแอมวิชก็คือแอมวิชทะยานพันล้านวันนี้หลายๆคนถ้าถามว่าใช่สิเธอทำมาแล้วเธอรู้ไม่ต้องสนใจค่ะว่าโค้ชบิวตี้จะได้เท่าไหร่
อือฮึ อืม
ถ้าคุณเลือกธุรกิจเครือข่ายหรือคุณเลือกแอมวิชเนี่ยคุณจะเอาเดือนละเท่าไหร่
อา
คุณต้องตอบตัวเองค่ะ
ดีไม่ดีคุณจะมากกว่าโค้ชบิวตี้ด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมนะครับผู้หญิงคนนี้ครับนอกจากหน้าตาสะสวยสมกับชื่อแล้วนะครับพอคุยไปด้วยนะครับหัวใจก็ beauty จริงๆครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีหัวใจแห่งความมุ่งมั่นแล้วก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยเนาะครับผมนะครับขอบคุณมากครับโค้ชบิวตี้ครับ
ขอบคุณค่ะ